คนที่รักและไว้ใจ น้ำใจ เธอให้บท เรียนนี้ โอ้โห บรรยากาศนะครับน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ โอ้โห ปีนี้น้ำมาก นะครับ น่าจะท่วมไป หลายพันไร่นะครับนาข้าวของชาวบ้าน ก็หนึ่งในนั้นก็เป็นนาของ แม่ยายผมด้วยนะครับ ก็โดนกับเขาด้วย เนื่องจากว่าปีนี้ ฝนตก มากกว่าปกตินะครับ น้ำจากทางเหนือก็ไหลลงมา ครับท่วมทั้ง โคราช ร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่น หนองบัวลำพูนะครับที่โดน ตรงนี้ก็เป็น ที่ทำการอุทยานภูเก้าภูพานคำนะครับเป็นทางผ่านที่จะ เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ ชาวบ้านก็จะเรียกเป็นภูขาดนะครับ เป็น รอยต่อระหว่างจังหวัดขอนแก่น กับหนองบัวลำพูนะครับ เส้นนี้ก็จะผ่านไป ที่ อุดรได้นะครับเป็นอีกทางหนึ่งทางลัดนะครับ ซึ่งบรรยากาศทั้งสองข้างทางเนี่ยก็จะมี แวดล้อมไปด้วยภูเขาป่าไม้นะครับ ก็เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับที่ เหล่าไบเกอร์นะครับที่นิยมขับผ่านนะครับไปออกทริป นะครับ นี่ เจอพอดีครับไม่รู้ว่าทันไหมกล้อง จะมีประมาณนี้นะครับเหล่าไบเกอร์ ซึ่งเส้นทางนี้ผมกับ ภรรยาก็มา ขับเที่ยวนะครับ2รอบแล้วนะครับ กับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยต้นไม้ก็จะเขียว เขียวชอุ่มนะครับก็ ถ่ายรูป นะครับขับรถ ชมวิวกินลมสองข้างทางนะครับไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ขับไปไกลถึงทางภาคเหนือนะครับภาคอีสานเราก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ อย่างจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็จะมี วัด อะไรนะจำชื่อไม่ได้ที่มีพระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับที่อยู่บน ภูเขานะครับถ้ามองจาก ทางไกลก็จะเห็นนะครับ ก็ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้นะครับหรือว่ารถยนต์นะครับก็ เส้นทางก็ ค่อนข้างดีนะครับเป็นทางคอนกรีตขับรถขึ้นไปหรือว่า ท่านที่ชอบเดินนะครับก็สามารถเดินขึ้นไปได้ดู โอ้น้ำเยอะมากครับปีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้าของชาวบ้าน นะครับที่เขาขายพวก ปลาแห้งนะครับ ขายพวก อาหารแห้งอาหารสดนะครับเป็นพวกประเภทปลาพวกปลาส้มอะไรนะครับ ก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้นะครับ พอดี ผมใช้กล้องโทรศัพท์ นะครับอัดก็ เสียงมันอาจจะซาๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ เป็นมือใหม่นะครับเพิ่งจะหัดทำ ในช่อง YouTube นะครับ